สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงโน้ตตัวนี้กันนะครับ snapdragon แปดห้าห้า จากร้านใน lazada คลิปหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมจากการใช้งานเครื่องนี้ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้อ้างอิงถึงหน้าเว็บหรือว่าอะไรใดๆเลย จะเป็นการใช้งานจริงๆ ตัวนี้จะเป็น Smart Cover ที่เป็น แอล อี ดี ของ Note สิบ Plus นะครับ ซึ่งใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้จะมาในจะมาในส่วนของการรีวิวตัวเครื่องหลังจากการใช้งานนะครับ ตอนเนี้ยผมจะแกะให้ดู เครื่องนะครับได้ผ่านการจบการเรียนรู้เรื่องของแบตเตอรี่แล้ว การใช้งานนะครับผมใช้อยู่สองตัวคือ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวที่ถ่ายคลิปณตอนนี้นะครับ แล้วก็ Note เนี่ยที่ซื้อมาจาก lazada ถอดเคสออกก็จะเป็นรูป Emotion ลักษณะนี้ จากเงาสะท้อนในกระจกของ Note สิบ ก็จะเห็นว่าผมใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด ในการถ่ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าถามผมว่า อ่า เดี๋ยวก่อนไปเรื่องอื่น มีคำถามคำถามหนึ่งส่งมาหาผมแล้วถามว่าเครื่องเนี่ยมันกันน้ำได้ไหม บอกตามตรงว่าผมก็ไม่กล้าเอามันไปจุ่มน้ำหรอก แต่เครื่องเนี้ยผมจะเอาอาบน้ำด้วยในการดูคลิปดูอะไรต่างๆนานา ซึ่งผมไปเจอแอปนี้มาครับ ในการเทสว่าเครื่องเราเนี่ยกันน้ำไหม ซึ่งแอปนี้ก็บอกตามตรงว่าผมยังไม่ได้ลองกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เหมือนกัน แต่จากที่ลองกับเครื่องนี้เนี่ย ในแอปแสดงว่าเครื่องนี้ไม่กันน้ำนะครับ แอปนี้เนี่ยการทำงานของมันคือ เท่าที่ผมศึกษาคร่าวๆคือ หลังจากที่เรากดหน้าจอเนี่ย มันจะวัดแรงดันภายในเครื่อง แล้วบอกว่าแรงดันภายในเครื่องเนี่ยอยู่ขนาดไหนหรือสูญเสียไปเท่าไหร่ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยคือมันไม่กันน้ำ เวลาเทสต้องถอดเคสด้วยนะครับ ก็อนุมานได้ว่าเครื่องนี้อาจจะไม่กันน้ำ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมันเพราะว่าใช้มาก็ยังไม่เคยเอามือถือไปจุ่มน้ำเลย แต่ตรงนี้เนี่ยมีคนบอกว่าข้างหลังเนี่ยมันดูก้องแก๊ง มันดูเป็นกระจกจีน ถ้าถามผมนะครับ เนื้อกระจกตรงเนี้ยเทียบโน้ตยี่สิบที่ผมถืออีกตัวเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต่าง กระจกเนี่ยนะ อารมณ์ไม่ต่าง แต่ที่จะมองว่าเป็นของก๊อปคือบาร์โค้ดตัวนี้ครับ มันลอก ผมไม่มั่นใจว่าเครื่องแท้ เอ้ย ไม่เรียกว่าเครื่องแท้สิ เบิกศูนย์เลยเนี่ย กระจกข้างหลังเนี่ย มัน มันเขียนว่าไง แต่ได้เห็นไหมฮะ มันเป็นของเวียดนาม เห็นตรงนี้ไหมฮะเนี่ย make in ไม่ใช่ make in นะฮะ เอาใหม่ นี่มันบอกว่าประกอบที่เวียดนาม กล้องโฟกัสไม่ได้ เห็นไหมฮะ ตรงสังเคราะห์แผง ตรง ตรงนี้นะฮะ ผมจะพยายามโฟกัสใหม่ อ่ะเอาเป็นว่ามันมันมันบอกว่ามันเนี่ยประกอบเวียดนามแล้วกันอีอีเครื่องเนี้ย อีกจุดหนึ่งที่เห็นว่าเหมือนเป็น defect แต่ผมก็เห็นว่าใน Note สิบ เครื่องศูนย์ก็เป็นกันเยอะคือเรื่องของกล้อง ประกอบรูกล้องไม่ตรง กล้องหลักเนี่ยนะฮะ มีหนึ่งจุดที่ประกอบไม่ตรง คือรูกล้องเนี่ยมันไม่ตรง center ของกรอบดำๆแล้วก็มีตรงนี้เนี่ย ที่มีตรงนี้นะฮะ จากรูปเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงผมมองว่ามันอ้านิดนึงเกิดจากการอาจจะกดกาวไม่สนิท ในคลิปมันเหมือนขยับได้นิดๆนะครับ แต่โดยรวมการใช้งานกับ Snapdragon แปดห้าห้า ผมบอกเลยว่ามันไวไวมาก เปิดใช้งานพร้อมๆกับ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ เปิดใช้งานพร้อมกัน ชาร์จแบตเท่ากัน แบตอึดกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด ครับ ดังนั้นถ้าบอกว่ามันเป็นแบตก๊อป หรือว่าแบตเทียบอะไรแล้วแต่ผมมองว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้เลย ทีนี้เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยผมขออนุญาตข้ามไปเนื่องจากว่า หูฟังและสายชาร์จต่างๆผมไม่ได้ใช้นะครับ สายชาร์จเนี่ยกับหูฟังผมใช้ของ Ugreen ส่วนหูหูฟังผมใช้ตัวนี้ผมติดบลูทูธตัวนี้อยู่ผมก็เลย ไม่ได้สนใจหูที่มากับเครื่อง ในคลิปส่วนตัวที่เป็นช่อง YouTube ผมเนี่ยผมได้เอาเครื่องนี้ถ่ายสินค้าในการขายของแต่เดี๋ยวเนี่ยผมจะมาลองกล้องสดให้ฟังให้ดูกันนะครับว่ากล้องมันชัดขนาดไหนส่วนตัวบอกก่อนนะครับผมไม่เล่นเกม ผมไม่เล่นเกมแล้วก็เครื่องนี้ผมซื้อมารับออเดอร์สินค้ารับงานนะฮะรับสินค้ารับอะไรเงี้ยผมเป็นผมขายสินค้าออนไลน์เนาะ เดี๋ยวผมจะลองกล้องให้ดูนะครับ บอกเลยนะครับว่าชัดมาก ชัดแบบชัดเปรี้ยคุณภาพเนี่ยไม่ต่างจาก เอส ยี่สิบเอ็ด เลยครับ macro ใกล้แบบ auto landscape ใกล้ auto landscape จับโฟกัสปกตินะครับตัวหนังสือ ขึ้นกรอบ คิว อาร์ code ขึ้นอะไรตามปกติเห็นไหมแม่ทุกคน มันจะขึ้น คิว อาร์ code ตามปกติเลยนะครับกล้อง ถ้าเราบอกว่า กระจก กระจกเนี่ยผมมองว่านี่ผมผมติดกระจก ยู วี อยู่นะครับ จอเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติเป็นเครื่อง refurbish สมมติว่าเราตีว่าเป็นเครื่อง refurbish ก่อน จอเนี่ยผมว่าแท้ รับสัมผัสดีมาก แรงกดหรือว่าปากกาที่ใช้ในการ touch screen เวลาผมเขียนออเดอร์ลูกค้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะรับน้ำหนักได้เหมือนกับ Note ยี่สิบ หรือ เอส ยี่สิบเอ็ด อ่าความร้อน ความร้อนไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้ความร้อนน้อยมาก น้อยกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด เยอะมาก อ่า พูดถึงเรื่องอะไรอีกอะ ลำโพง ผมจะลองลำโพงให้ฟัง ผมไม่แน่ใจว่าช่องส่วนตัวมันคงไม่มีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อันไหนได้ก็อันนั้น อ่ะ ฟังลำโพงกันครับ ลำโพงของ Note สิบ เนี่ย จะออกแนวแนวเครื่องที่ผมได้มานะ จะออกแนวแนวทุ้ม อ่า โทษ ใสกังวานเสียงจะอยู่ภายในเครื่องเยอะ ขออนุญาตเร่งหน่อยรำคาญ อ๋อ จะเพลงไหนก็ได้
สุดไกล เหมือนจะไกลจน
ลำโพงส่วนหัวนะครับ
ลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น
ปิดลำโพงหัว ลำโพงท้าย
แต่ในคืนเหน็บหนาวก็จะตาม
ปิดลำโพงท้าย เหลือลำโพงหัว
เรา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมี
ปิดลำโพงหัว เหลือแต่ท้าย
รู้สึกพิเศษและสำคัญ
เปิดทั้งคู่
ปรากฏในใจฉัน การละครั้ง
การ balance เสียงของ Note สิบ เนี่ยยังเหมือนในส่วนของ Note ยี่สิบ ก็คือตูดดังกว่าหัว จะไม่ได้เหมือนใน เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่ balance เสียงซ้ายขวาค่อนข้างที่จะเท่ากัน ส่วนเรื่อง S Pen ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทำไมเป็นสีเงิน พอดีตอนที่ผมใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย ผมได้ซื้อปากกาของ Note สิบ ที่มันลดในงาน Commart ผมก็ใช้ปากกามัน ในส่วนของไม้วิเศษเนี่ย ในส่วนของปากกาตัวเนี้ย ใช้ได้ทุกฟังก์ชันในการจด Action Memory เอ่อ Action Memo ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช้ได้ปกติ มีอะไรอีกที่ถามกันมา อ่า อุปกรณ์เนี่ย ผมเข้าไปอ่านดูเหมือนก็ได้ปนๆกัน คือแท้ๆเทียมๆปนๆกันไป แต่ว่าโดยส่วนตัวถ้าถามมีคำถามนึงถามว่า พี่คิดว่าคุ้มไหมครับ ส่วนตัวผมมองว่าคุ้ม เพราะว่าผมเอามาเป็นเครื่องสำรองในการ ในการรับออเดอร์ในการใช้งาน ไม่ได้ ไม่ได้ถือเป็นเครื่องหลักที่ลงแอปสำคัญสำคัญอะไร แต่มาผมลอง ลองแอปธนาคารแล้วนะครับ ที่ผมแคปไว้ในหน้า Lazada ลงแอปธนาคารได้ตามปกตินะครับ ภาษาไทย ผมเป็นคนไม่ใช้เมนูภาษาไทยอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการใช้ภาษาไทยของมัน ผมก็ ใช้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ ซึ่ง มันมีคีย์บอร์ดไทยตามปกติอยู่ละ มันมีคีย์บอร์ดไทยตามปกติ ผมใช้ G Keyboard ในส่วนนี้ก็พูดแล้วพิมพ์อะไรก็ได้หมดทุกอย่าง คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วในส่วนของคลิปในการ ใช้งานมันนะฮะ ถ้าถามว่าประทับใจขนาดไหนผมติอย่างสินค้าเนี่ยผมโอเคกับมันผมแค่ไม่ประทับใจในส่วนของผู้ขายแล้วกันว่าผู้ขายเนี่ย ไม่จริงใจกับเราเป็นเครื่อง refurbish แต่บอกว่า เป็นเครื่องมือหนึ่ง อืม หลายๆท่านอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ผมผมคอมเมนต์เรื่องของ รูชาร์จตรงเนี้ยที่ผมเจอนะครับ คือสิ่งที่ผมเจอเนี่ยในรูชาร์จผมทำอันนี้ผมทำความสะอาดแล้วนะฮะ ตอนที่มีมีท่านหนึ่งบอกว่าเป็นบอร์ดปลอมเออโทษเป็นเป็นเคสปลอมบอร์ดแท้เนี่ยผมก็เลยส่องตรงนี้ดูก่อนเพราะตรงเนี้ย จะเป็นจุดที่โกหกเราได้ยากที่สุด ฝุ่นลืมครับของผมเจอขี้ฝุ่นแบบ ขี้ฝุ่นหนักมากอะแล้วก็เป็นคราบกาวยางๆที่ผมเจอนะฮะ ออเดอร์ผมเข้าตลอดวันนี้ผมขออนุญาตจบรีวิวไปเท่านี้เพียงเท่านี้ก่อนละกันหวังว่าจะเป็นข้อมูลไม่มากก็น้อยสำหรับที่ สำหรับผู้ที่สนใจในส่วนของ Note สิบ Plus นะครับ ก็คุ้มค่าดีครับถ้าเกิดมองว่าเพิ่มเงิน เจ็ดพัน ไปเอาเครื่องศูนย์เลยดีไหมแล้วแต่ท่านที่สะดวก ผมมองว่าผม พอใจมันแค่เนี้ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องการเครื่องศูนย์หรืออะไรสิ่งหนึ่งคือผมต้องการ Snapdragon แปดห้าห้า ไม่ได้ไม่ได้ต้องการตัว Exynos ด้วยฮะ ก็ถือว่าโอเคเนี่ยแบตเล่นทั้งวันนะครับวันนี้ผมก็ไถ Facebook ดู TikTok แล้วก็รับออเดอร์ตั้งแต่ประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงตอนเนี้ยมันเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมดู S ไปหนึ่ง S เหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้แค่โอนตังอย่างเดียวในส่วนของ S หวังว่าเป็น ข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยครับ หรือถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออะไรเพิ่มเติมถามไว้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาว่างเว้นจากการรับออเดอร์หรือช่วงนี้ลูกค้าช่วงที่ลูกค้าเบาบางลง ผมจะมาอัดคลิป ตอบคำถาม ใหม่แล้วกันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ